มาอีกมา เรามาด้วยกันครับทุกคนชาวบุญสวรรค์ถือว่าเรามาทำบุญด้วยกันมากราบขอพรด้วยกัน โอ้ย สวยมากเลยทุกคน ขนลุกมากเลยครับ ทรงพันกรครับ มาครับ สาธุขององค์พระโพธิเจ้าแม่กวนอิมทรงพันกรครับโปรดประทานพรประทานความคุ้มครอง ให้กับทุกคนชาวบุญสวรรค์ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมหวังสมความปรารถนา ขอองค์พระแม่โปรดเมตตาลูกๆทุกๆคน ถ้าท่านใดที่มีความทุกข์ขอให้ท่านมีความสุข ขอองค์แม่โปรดประทานพรท่านใดที่มีความสุขไปแล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไปองค์แม่โปรดประทานพรให้ลูกๆทุกๆคน ที่ได้รับชมวิดีโอนี้คลิปนี้ ประสบความสำเร็จความเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างในครับ ลูกขออนุญาตถ่ายนะครับ ถ่ายวิดีโอนี้เป็นวิทยาทานเผยแพร่ให้กับทุกคนชาวบึงสวรรค์และทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เพื่อได้มีแรงบันดาลใจเดินทางมากราบไหว้องค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมที่ประทับอยู่ณวัดหลงหัวประเทศเซี่ยงไฮ้นะครับ อันนี้รอบๆนะครับ <coughs> แล้วพอเข้ามาเนี่ยกลิ่นลิลลี่อะครับ ค่อนข้าง เอ่อ มีกลิ่นค่อนข้างแรงเหมือนกัน แต่เวลาเข้ามาจริงๆแล้วอะครับ เข้ามาข้างในเนี่ย มันทำให้รู้สึกบรรยากาศข้างในเองอะครับ อืม ขนลุกอะครับ เหมือนเราอยู่อะ เหมือนเราอยู่ เอ่อ ดินแดงแห่งสวรรค์นะครับ ที่มาพบเหล่าทวยเทพ องค์มาพบองค์ องค์พระโพธิสัตว์แม่กวนอิมที่เราได้มากราบไหว้ คือทุกคนนึกภาพตามอะครับ กลิ่นลิลลี่อะมันจะเบาๆแรงๆควบคู่กันไป
大慈大悲千手千眼观世音菩萨，南无大慈大悲千手千眼观世音菩萨，南无大慈大悲千手千眼观世音菩萨。
สาธุองค์พระเจ้าแม่กวนอิม ปางประทานบุตรนะครับ ใครพบเห็น คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอองค์ประธาน ขอองค์พระพุทธเจ้าแม่กวนอิมนะครับ โปรดประทานบุตรให้กับ ทุกๆท่านที่อยากจะมีน้อง มีบุตรเป็นของตนเองนะครับ ขอองค์แม่โปรดประทานพรนะครับ เด็กน้อยน่ารักมากทุกคน เนี่ย เหมือนทุกท่านได้มากับผมเลยนะ ตอนเนี้ย ผมบอกเลย
大慈大悲千手千眼观世音。
สาธุครับแม่ครับ รู้สึกดีครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งใช่ไหม อีกหนึ่งจุด อ่ะ มาครับ